สวัสดีค่ะ เสร็จภารกิจแล้วค่ะ เมื่อกี้ช่วยน้องมานะนะคะ เสร็จภารกิจแล้ว
ยังบริการ เออ เอาแค่นั้นนะแม่
จ่ายเงินเมื่อกี้ยังไม่ได้จ่าย
เป็นจักตัวแล้ว
ตัวละ
อะไรครับ
ได้อะไร
ได้อะไรครับ ได้ตัวไหนบ้าง
อ๋อ ได้อันนั้นตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ตัวหนึ่ง
ได้ฝั่งนู้นได้ฝั่งนู้น
เอาไดโนเสาร์ไหมนี่
นี่เหรอ
เออ
เอานี่ก็ได้ครับแม่
นู้นแล้วก็ไปเลือกฝั่งนู้น ได้สองตัวนะคะ
นี่ไดโนเสาร์หน่อยก็ไดโนเสาร์ใหญ่คู่กัน
อ๋ออ๋อหน่อยก็มันใหญ่บ่
เอาอันใด บอกว่ามาฟังอีกดีกว่า
สิเอาฟังนี่ เอาตัวน้อยกับตัวใหญ่ เอาไดโนเสาร์น้อยกับไดโนเสาร์ใหญ่
ไดโนเสาร์ติ๊กไม่ได้เอามีอันม่วง
บ่
ให้มันตัวนั้นก็ตัวนั้นบอก
ใช่ไดโนเสาร์โอ้ยไดโนเสาร์ม่วงก็มี
นี่สีม่วงเนี่ย
อันนี้ก็สวยอยู่
ไดโนเสาร์นี่มันคู่กันนี่ เต็มรถพอดีเขาจะหอดเงิน
อันนั้นเท่าไหร่
จะขอพวงกุญแจเขาหน่อย
ว่าอันนั้นเขาลูกเล็กเราลูกตัวใหญ่ เขาได้ลูกตัวเล็ก
ยายพี่
เราได้ลูก
ตัวนี้แม่เอา
อุ้ยร้อนนะ
อย่าเพิ่งเราถ่ายรูปคู่กัน
ฮะ หมดไปเท่าไหร่ครับวันนี้
200
เมื่อวานเราหมดเท่าไหร่
มัวทั้งเบิดจักร้อย
100 กว่าบาทเองเนาะ170ไหมเมื่อวาน
ร้อยกว่า
170เมื่อวาน
เมื่อวานได้อะไร
ได้ตุ๊กตาเหมือนกันตัวหนึ่ง
ตัวเท่ากันเปล่า
แต่ว่าตัวน้อยกว่านี้
ไม่ ตัวเล็กกว่านี้เนาะ แต่นั้นมัน25แรกไง อันนี้มัน50แรก
ไอ้แค่ถ่ายรูปใช่ไหม
เสร็จภารกิจแล้วนะคะไดโนเสาร์คู่ค่ะ
เอาทำไมได้ตัวเล็กอ่ะ
พร้อมกับคู่เขาค่ะได้ลูกด้วย
ไอ้ฟังนี้เท่าไหร่
พ่อแม่ลูกลูกหรือเป็นหลานเลย
ภูมิใจไหมครับ ภูมิใจมากๆเลย
ก็คือยิ่งได้
แม่นทั้งสองเนาะเฮาเลย
เดี๋ยวถาม ตามแบบ
ยังไม่ได้หาอะไรกินเลย
เออ
หาร้านตำบักหุ่งกินก่อนนะ ของขายในงานก็เยอะนะครับ ไปตำมีขื่นลงคลิปบ่มื้อนี้
ว่านี่ก็โอ้ย
นี่หลีขนาดคลื่นหลายอยู่แต่ก็ ร้าน gift shop ย่างไป
ตุ๊กตาต้องเต็มรถ
แล้วจะเอาเก็บไว้ในวันไหนคะ
ก็เอาไปไว้บ้าน
วันไหน จะไปบ้านวันไหนจ๊ะ เฮ้ยกระเป๋านี่คือน่ารักแท้ น่ารัก ของ gift shop เยอะมาก
กระเป๋าเหลืองรู้งามเด้อ
ไหน
อันเดี
สีเหลืองนี่บ่
อืม มักสีเหลือง
มีอะไรให้เราได้ชมเชยนี่ มีแต่ของแม่หญิง ปะ มันบ่แม่นแนวเรา <laughs>
คือเขาไปกิน
เปียกไปแล้ว
เนี่ยคือกัน อาบน้ำมาแต่อั่นรีสอร์ทแล้วเปียกบ่ล่ะ
เสื้อนี่ก็งามเลย เสื้อนี่งามบ่
นี่แต่ว่าสิไปซื้ออั่นของแท้มัน จะไปซื้อของแม็กแหมตัวละพันเท่าใด สีน้ำตาลน่ะ
ตัวนี้ก็เป็น
เออใส่บ่เป็น ไปซื้อของแม็กมาใส่อยู่
นี่เมีย
อุ๊ยเพิ่นคือดับไฟแล้ว <laughs> อ้าวนี่เด้แขนมันคือเป็นงามๆอยู่ โอ้บ่ปานใดว่ะ โอ๊ยอย่าว่าใส่สีเขียวเถาะพี่
แต่ก็ได้สีเหลือง
อย่าว่าใส่สีเขียวเถาะ <laughs>
นี่ตัวถูกนะ
มาพากันมาฮอดจักโมงฮอดงานเลยนี่ ฮอดจังหวัด เอาไวอยู่เดะเนาะ นี่มาฮอดประมาณ7 โมง เออ ไม่ได้ไปถ่ายฮอดคลิปพ่อค้าไปอาบน้ำ เอ้าคือฟ้าวขึ้นรถไปแท้เนาะ
เพื่อนกันสิไปอันแบบสิหาหมู่ไปนั่นแหละ
เออ
ผู้ปอปัญหากู้กาก่อนสักที่แรกว่าสิขี่มาพร้อม
โอ้
เขาไปยิงปืนมาได้เนี่ย
ยิ่งจะไปยิ่งจนหัวไรหัว
เอาให้ไอ
ไหนหันหน้ามาชี้
อุ๊ยเหมือนกันมาก เอ้า
ให้ตัวลูกว่ะ
ให้ตัวลูกตัวอันนี้จะเอา
ถ้าตัวพ่อ ถ้าตัวพ่อกับนี่ตัวลูก เอาอีนั่นไปกับบังเอิญกูได้ปะเนี่ยเอา
เออเออเอออากาศเนี่ย
<laughs>
รอด้วยสันเราพ่อแต่เขาเนี่ย
อุ๊ยหม่าล่าทำไมน่าอร่อยจัง
มีเดสตับกหุ่งนี่ไหม
ตำบักหุ่งทางนี่สิเป็นจั่งใดน้อ <laughs>
ทอดไก่เฮาเข้าไปได้ปะ
เป็นหยัง ได้ กินบ่ได้แต่ไข่เออ สิสั่งบ่ตำบักหุ่งอะ
เอานึกว่าเขาไปละดี เพื่อจะตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่ว่าได้
พูนพูน
ไอแคทไอแคทดีโทรศัพท์ละดี
พ่อกับลูกพ้อกันแล้ว
เอาถ้ามาหลักอย่างนี้เอาเนาะ
โอ้
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ต่อไปเป็นคลิปต่อไปนะคะ ไปเบิ่งคลิปต่อไปเด้อบัดนี้เด้อ